สบายดีมูเพื่อนทุกคนมอนี่ค่อยจะมาบอกวิธีเปลี่ยนรู้โปรไฟล์บนช่อง y o u t u b ด้วยไซศศสัสรั์เปลี่ยนเนาะวิธีเปลี่ยนเขาจะเข้าไปจากโค้กมนี้ไปก็ได้แอปโปคกกล่มนี้ไปก็ได้เนาะหรือว่าจะเข้าไปจากแอป youtube นี้ไปก็ได้เนาะส่วนมอนี่ค่อยจะเข้าจากแอป youtube นี้ไปเปลี่ยนเนาะเพื่อนมันง่ายบาย่ได้กันไปบ่ได้ไปพิม์อีกยังเนานะสะดวกกว่าเนาะหลังจากนี้ก็กดมุมดันเถิงนี้เนาะ แล้วกดบ่นที่ว่าจัดการบัญชีรูปโปอืมถอดหน้านี้แล้วมากดบ่นที่ว่าข้อมูลส่วนบุคคลแล้วมามากดด้านล่างนี้เนาะด้านล่างบนรูปตัวแอบนี่ข้าพเจ้าเปลี่ยนไปครัง้งนึงแล้วเนะาะรูปลงนี้เนาะกดตนี้เนาะแล้วมันจะมันจะออกบ่นที่ว่าตั้งค่ารูปโปรไฟล์แล้วกดนี้ไป เราจะเลือกไ่ายคอหน้านี้นะจะเลือกบทที่ว่าถ่ายภาพไปสดลงก็ได้หรือว่าจะเลือกในบอปพูปก็ได้เนะนี่พูบก็เลือกตามใจนะอย่างนี้เขาไปเจ้ามาเลือกเอาพูบของอีอน้องน้อยนี้เนาะหน้าฮักสมคันเนาะมาครอบครอบครอบของพูบเขาก็เลือกตามความที่เขาต้องการนะหลังจากนี้เขาเลือกได้ตามความต้องการแล้วมากดบทที่วันยอมครับ ที่นี่ก็ไม่ได้รอท่ามันอัหรดหูบขึ้นหูบขึ้นหน้าปุ๊กเท่านั้นอนะวิธีการกับมีเดียซ้ำนี่เ้่เนะขอบใจทุกคนที่ฮับสมน้ำกันนะ